สำหรับพรุ่งนี้เราก็มีไปตลาดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงนะทุกคนนานแล้วที่เราไม่ได้ทำคลิปอ่าไปตลาดจตุจักรนะครับพรุ่งนี้พี่มีไปดูอ่าทั้งลูกป้อนแล้วก็ราคาของลูกป้อนด้วยนะใครที่สนใจอ่าช่วงนี้จะเป็นริงเน็ตนะสนใจสีอะไรก็คอมเมนต์ลงด้านล่างเดี๋ยวพี่ไปถามอ่าในส่วนของราคามาให้นะครับก็เห็นว่าริงเน็ตสีเขียวเนี่ยทุกคนราคาลงมากๆเลยแต่เราก็ไม่แน่ใจแต่พี่จะไปดูอยู่นะครับเพราะว่าตั้งแต่เราอ่ารับริงเน็ตมาเราก็ยังไม่ได้ไปตลาดจตุจักรเลยนะเพราะว่าเราก็นี่แหละมาเลี้ยงทำไซส์ให้ทุกคนนะครับน่ารักมากๆเลยนะโอ้ทุกคนดูเดี๋ยวเขาจะตกเราต้องวางไว้ก่อนนะครับก็ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับก็พรุ่งนี้เราไปจตุจักรถ้าอยากฝากอะไรก็คอมเมนต์ลงด้านล่างได้เลยนะครับสวัสดีในช่วงบ่ายนะครับทุกคนเราก็จะเอานกออกมาอัปเดตให้ทุกคนดูตอนนี้ลินดาของเราที่เป็นนกแก้วริงเน็ตเราก็ได้ย้ายบ้านเป็นที่เรียบร้อยเป็นเมื่อวานนี้นะเป็นนกที่พี่เลี้ยงทำไซส์แล้วก็ฝึกในการยืนคอนแล้วก็แทะกินได้นิดหน่อยแต่ยังป้อนอาหารลูกป้อนอยู่นะครับน่ารักมากๆตอนนี้เราเหลือค็อกเทลสองตัวนะค็อกเทลสองตัวนี้เราจะไปส่งที่นครปฐมนะครับน่ารักมากๆเลยนะก็สองตัวนี้มีเจ้าของแล้วเดี๋ยวพี่จะไม่ให้ดูอันนี้จะเป็น อ่าแฮปปี้นะแฮปปี้จะไม่มีสีเหลืองตรงหลังน่ารักมากๆเลยนะใครสนใจนกแก้วค็อกเทลก็ทักสอบถามมาทางเพจเราได้นะครับก็ต่อมาจะเป็นสมายซึ่งสองตัวนี้ทุกคนรู้ไหมครับพี่เป็นคนตั้งชื่อให้เจ้าของเองนะ นะอันนี้จะเป็นสมายก็พวกนี้บินได้บินที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาก็นี่แหละแฮปปี้เป็นนกสองตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวเดียวกันนะครับเพราะคอกนี้มีสองตัวตอนนี้พี่ไปเอามาเขาน่ารักมากๆเลยแต่ดูเหมือนอ่าสมายอ่ะ ไม่ใช่แฮปปี้ดูเหมือนสมายจะมีปีกไม่ครบสองเส้นนะครับแต่นี้พี่แจ้งเจ้าของแต่อันนี้บินได้ปกตินะครับทุกคนเห็นไหม ฝั่งทางด้านซ้ายของนี่ไงเห็นไหมฝั่งนี้ปีกเขาไม่ครบสองเส้นโดยที่พี่ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอ่าตอนเป็นลูกป้อนหรือเปล่าตอนนั้นที่พี่ซื้อพี่ตรวจดูแลอ่าอย่างดีแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงขึ้นไม่ครบแต่ทางนี้เราก็ต้องรอดูแต่เจ้าของตอนแรกพี่บอกไปว่าเราจะเปลี่ยนตัวใหม่ไหม แต่พี่เขาโอเคพี่ก็น่าจะได้ลดราคาให้นะครับเห็นไหมแต่เขาสวยมากๆบินได้ปกตินะครับแค่ขนตรงตรงเส้นตรงนี้อ่ะหายหายหนึ่งเส้นพี่พูดผิดนะครับหายหนึ่งเส้นนะครับเห็นไหมก็ยังน่าเห็นไหมทุกคนนู่นจะบินขึ้นคอนแล้วนะครับดู ช่วงนี้ในการที่เขา บินหลุดหายนี้เขาบินไปไกลมากๆเลยนะเขายังเป็นนกเด็กที่เห่อปีกบินนะครับทุกคนดูเห็นไหมเนี่ยจะอยู่คอนที่พี่ให้เขายืนคอนนี้เราจะฝึกในการยืนคอนยืนนิ่งแล้วก็ได้ยินเสียงรถทุกคนเห็นไหมเสียงรถผ่านไปผ่านมาจะทำให้เขาอ่าไม่ค่อยตกใจแล้วก็เมื่อวานนี้ที่พี่จะมาอ่าให้ทุกคนดูคือเบิร์ธเดย์ของพี่อ่ะหลุดไปแล้วก็เห็นไหมตรงหัวปีกฝั่งทางด้านอ่าซ้ายของเบิร์ธเดย์อ่ะเขาเป็นแผลนะก็หลุดออกไปพี่ไปเจออีกทีก็ประมาณหนึ่งกิโลนะครับเห็นว่าพี่แก๊ปอ่าจับไว้ได้แต่ในตอนจับเขาเบิร์ธเดย์น่าจะกัดกัดผิดแล้วกัดโดนปีกตัวเองหรือเปล่าหรือโดนแมวเห็นไหม แต่พี่ทำแผลฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อให้เขาแล้วนะครับ ก็ยังถือว่าโอเคที่เราได้กลับคืนมา เพราะว่าตอนที่พี่เขาจับขังกรงอ่ะทุกคนพี่อยากจะบอกเลย เลือดตรงท้องไหลลงมา ตอนแรกพี่นึกว่าโดนแมวกัดตรงท้องแต่ไม่ใช่นะครับ อ่ามีแผลเล็กน้อยแค่ตรงหัวปีกนะครับ พี่ก็ได้สำรวจเบิร์ดเดย์หมดแล้วนะเห็นไหม เขาก็น่าจะยังเจ็บอยู่แต่ยังอาการดีขึ้นกว่าเมื่อวานนะครับ ก็ ในตอนที่หลุดน่ะ พี่ได้ยินเสียงเขาแวกครั้งเดียวพี่วิ่งออกมาไม่ทันก็มาเป่านกหวีดหาหาไม่เจอ ไปเจออีกทีอยู่ข้างหมู่บ้านข้างหมู่บ้านก็มีคนจับไปแล้วก็ไปเจอประมาณหนึ่งกิโลกว่าที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านเราพี่เขาจับไปขังกรงไว้นะครับ ก็ยังถือว่าโอเคที่เราได้อ่ากลับมาทันช่วงทีแล้วก็รักษาทันนะครับ ไม่งั้นตายแน่ๆเลยนะสำหรับเบิร์ดเดย์นะ เป็น sun conure นะครับ ก็ตอนนี้พี่มีอ่ารับเลี้ยงทำไซส์ของ sun conure อยู่นะครับ ใครสนใจก็ทักเพจมาได้แต่เพจพี่อ่ะตอนที่เราอ่าปล่อยหาบ้านให้กับนกแก้วริงเน็ตนี้ เหมือนจะโดนปิดกั้นอ่า message แล้วก็จะเป็นคอมเมนต์นะครับเพราะว่ามีคนคอมเมนต์ในเรื่องของราคาอะไรแล้ว เพจพี่จะเป็นเกี่ยวเกี่ยวกับเที่ยว แล้วก็มามาเม้นเกี่ยวกับราคาหรือสอบถามราคานี้มันก็เลยน่าจะโดนอ่าบล็อกข้อความนั่นเอง เดี๋ยวพี่จะให้ดูอันนี้จะเป็นเจ้าสกายซึ่งเป็นนกแก้วขนาดเล็กเป็นนกแก้วฟอร์พัดนะครับเห็นไหม อันนี้ที่พี่อ่าเขาบินอิสระได้นะ แต่เราต้องใส่ห่วงขาไว้เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาที่เราจะปล่อยออกก็เป็นประมาณนี้เลยเห็นไหมแต่เขาก็จะทำความสะอาดปีกตัวเองนะครับ แต่ตอนที่หลุดไปอ่ะ เห็นว่าไปกัดมือคนอื่นเขาตอนที่กัดน่ะ อย่างที่พี่บอกไปว่าน่าจะพลาดโดนปีกตัวเองไม่งั้นก็น่าจะตอนหลุดไปที่ตกใจบินไปชนต้นไม้เนี่ยเลยทางนี้ก็ เราก็เอามาทำแผลได้ทันเวลานะครับทุกคนเห็นไหมก็จะเป็นมานี้ส่วนนี้สองตัวนี้ก็อยู่ด้านหลังพี่เราก็ต้องฝึกอ่ายืนให้เขานะครับเห็นไหม ค็อกคาเทลน่ารักนะสำหรับใครที่ถามในเรื่องของเสียงอืม ในเรื่องของเสียงนกแก้วค็อกคาเทลก็เป็น อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ค่อนข้างจะเสียงเบา แต่ถ้าใครอยากจะเลี้ยงนกแบบไม่มีเสียงแบบ ยังรำคาญเสียงนกนี้ก็คือยังเสียงดังอยู่นะทุกคนทั้งนี้ก็พิจารณาดูแต่ส่วนตัวพี่ว่านิสัยของนกแก้วค็อกคาเทลอ่ะจะนิสัยดีมากๆ แล้วก็เชื่องเนื้อสัมผัสการสัมผัสตัวเขาอ่ะ จะนุ่มกว่าพวก sun conure แล้วก็ forpus นะ พวก sun conure กับ forpus นี้เขาจะเป็นขนแบบเหมือนเป็นเส้นเดียวพอเราจับแล้วมันยังเป็นลื่นๆแข็งๆนะครับ ส่วนค็อกคาเทลจะเป็นเหมือนนุ่นเลยนะทุกคนเห็นไหม อันนี้จะเป็นแฮปปี้ส่วนนี้จะเป็นสมาย นี่น่ารักมากๆแก้มแดงด้วยนะครับขี้อ้อนด้วยนะโอเค เดี๋ยวเราจะไปดูลูกป้อนพี่มีลูกป้อนทุกคนดูสองสายพันธุ์เอ้าพากันออกมาแล้วทุกคนนี่ไง อันนี้จะเป็น green cheek สี blue pineapple นะทุกคนจริงๆอ่ะ ถ้าเป็นชินามอนชินามอนจะไม่เป็นแบบนี้นะทุกคน pineapple จะเป็นอกเหลืองโตขึ้นมาจะเหลืองสวยมากๆเลยนะครับ พวกนี้เหมือนเขาจะตัวสะอาดสะอ้านไหมเพราะว่าเขาเป็นในส่วนของจะงอยปากสีขาวเท้าสีขาว แล้วก็หางสีหางสีเทาๆดำๆนะครับ ส่วนตัวก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนๆนะครับ เห็นไหมน่ารักมากๆ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะหาบ้านให้หรือจะเป็นนกนกเลี้ยงฝึกของเรานะครับดูน่ารักมากแล้วก็จะมีอีกหนึ่งสายพันธุ์จะเป็นคิมสันนะนี่จะเป็นคิมสันคอนัวนะอยู่ในตระกูลเดียวกันเลยกับซันคอนัวแต่พวกนี้จะตัวเล็กกว่านะครับตัวเท่านกแก้วกรีนชีคเลยนะก็ตัวเท่ากันเลยเห็นไหมอันนี้จะเป็นกรีนชีคอันนี้จะเป็น คิมสันคิมสันวิลลี่คอนัวนะครับอันนี้ก็จะเป็นซันคอนัวสามตัวนี้อยู่ในตระกูลเดียวกันแต่ในเรื่องของการร้องนี้ ให้อ่าซันคอนัวเสียงดังกว่าพวกนี้นะครับเพราะว่าพวกนี้ค่อนข้างจะตัวเล็ก ซันคอนัวนี้ถือว่าไม่ได้ร้องนะทุกคนแหกปากเลยนะครับว่าร้องทีเสียงดังมากๆเลยนะ พวกนี้สีเขาจะเป็นสีดุดันออกดำๆสวยมากๆเวลาเขาผัดขนอกเขาจะเป็นสีแดงนะครับคิมสันพี่ปล่อยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับเห็นไหม อันนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย สำหรับใครที่สนใจก็พร้อมย้ายบ้านได้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่เลี้ยงทำไซส์ให้นะครับถ้าไม่มีใครสนใจพี่ก็จะเลี้ยงเป็นนกฝึกของตัวเองนะครับน่ารักมากๆเลยนะดู เห็นไหมอันนี้เป็นคิมสันนะสีแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ สองตัวนี้น่าจะได้อยู่ด้วยกันนะครับเห็นไหมถ้าใครยังเห็นไม่ชัดนี้เดี๋ยวพี่กลับกล้องหลังให้ทุกคนดูนะว่าคิมสันเขาจะมีไหล่ที่แดงแล้วก็หน้าอกก็ยังเป็นสีแดงนิดนึงสีเขียวขี้ม้านะครับเดี๋ยวกลับกล้องหลังให้ดูนะ เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนเห็นไหมขนาดตัวเท่ากันเลยนะพวกกรีนชีคกับคิมสันนะครับแต่คิมสันเวลาโตขึ้นมาพวกนี้จะสีสวยมากๆเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่คนก็นิยมเลี้ยงเช่นกันกรีนชีคก็เลี้ยงเยอะซันคอนัวก็เยอะเช่นกันนะทุกคนสีเขาหัวจะเป็นสีดำตรงแก้มนี้จะเป็นสีเขียวหัวไหล่จะเป็นสีแดงหน้าอกนี้ยังเป็นสีเขียวในช่วงของตัวเล็กอยู่นะครับส่วนจะงอยปากเขาจะเป็นสีดำแล้วก็เท้าสีดำนะส่วนพวกที่เห็นแบบเท้าสีขาวครึ่งนี้พวกนี้น่าจะเป็นลูกผสมนะครับทุกคนแต่ทางนี้ไม่แน่ใจว่าจะผสมข้ามข้ามสายพันธุ์ได้ไหมแต่ก็มีซันกับกรีนชีคผสมข้ามสายพันธุ์นะแต่พี่ยังไม่เคยเห็นซันกับคิมสันข้ามสายพันธุ์กันนะทุกคนน่าเลี้ยงมากๆเลยนะแต่ทั้งนี้ในการที่จะผสมข้ามสายพันธุ์นี้มันก็มีความเสี่ยงในเรื่องของ การเจ็บไข้ได้ป่วยหรือลูกป้อนอาจจะไม่เกิดมาไม่ครบจะงอยปากแหว่งเท้าไม่ครบอะไรเป็นพิการไปเลยนะครับแต่ทั้งนี้ก็ถ้าใครอยากจะเลี้ยงก็เลี้ยงสามารถเลี้ยงเป็นเพื่อนเลี้ยงเป็นคู่ได้นะครับคู่นี้ก็ถ้าไม่มีใครสนใจที่จะอ่าอ่าสนใจไปเลี้ยง ก็พี่ก็จะเลี้ยงเป็นนกฝึกของพี่นั่นเองทุกคนน่ารักมากๆเลยนะเนี่ยตอนนี้พี่ก็ว่าจะเลี้ยง green cheek ไว้สักหนึ่งตัวอยู่นะครับเพราะว่าเรายังไม่มี green cheek เลยนะ เราก็จะเอา green cheek มาเพิ่มซึ่งน่าจะเป็นตัวนี้แหละแต่ว่าใครสนใจก็ทักเพจมาได้เหมือนเดิมนะครับขอขอย้ายบ้านก่อนก็ได้ในส่วนของเสียงคิมสันกับ green cheek ค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกันนะครับคล้ายคลึงในส่วนของออกจะแหลมแหลมถามว่าร้องบ่อยไหมคิมสันจะร้องบ่อยอยู่นะครับเป็นประมาณนี้เลยเสียงร้องเขาทุกคนฟังเนี่ยเห็นไหม เสียงร้องเขาจะเป็นประมาณนี้เลยน่ารักมากๆแต่ว่าดูเหมือนเนี่ยตัวพี่อ่ะ ที่เป็นอ่า green cheek เขาจะไซส์ขนให้น่ารักมากๆสองตัวนี้อายุห่างกันเกือบครึ่งเดือนเลยนะเราจะสังเกตได้ตรงท้องท้องนี้ยังไม่เต็มยังเป็นขนพายส่วนนี้จะเป็นขนคุมกันหมดแล้ว แต่ว่าในส่วนของอย่างที่เราเห็นได้ชัดคือจะงอยปากจะงอยปากของ green cheek กับคิมสันค่อนข้างจะคล้ายคลึงกันถ้าโตเต็มที่อ่ะอ่า green cheek อาจจะใหญ่กว่าคิมสันได้นะครับเนี่ยเห็นไหมเสียงร้องเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวพี่เอาอ่า ringneck มาให้ทุกคนดูนะครับทุกคนอันนี้จะเป็น ringneck ของพี่ตัวนี้ก็ได้บ้านเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้พี่ก็มีเวลาฝึกเวลาเล่นกับเขาเลยนะครับเพราะเหลือหนึ่งตัวนะอันนี้ได้ก็จะเป็นพรุ่งนี้ที่จะย้ายบ้านพี่จะเอามาเปรียบเทียบให้ทุกคนเห็นอ่าได้ชัดว่าพวก ringneck นี้เขาจะมีตัวที่โตกว่าพวกคิมสันหรือ green cheek แน่นอนกับ cockatiel นะครับจะงอยปากพวก ringneck นี้จะสวยมากๆเลยนะสีนี้เป็นสี normal ธรรมดานะครับสีเขียวดูเลยเห็นไหมขนาดตัวนี้แตกต่างกันเลยนะครับแต่ ringneck ตัวนี้ก็ยังมีอาการตกใจนะครับแต่ว่าถ้าเราเลี้ยงไปอ่ะเกาหัวไปเรื่อยเขาก็ไม่ตกใจเห็นไหมพวกนี้จะน่ารักมากๆแล้วก็เอาใจยากมากๆส่วนพวกคิมสันหรือ green cheek ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้เลี้ยงง่ายยังไงก็เชื่องนะครับทุกคนเห็นไหม ส่วน ringneck นี้ก็ อ่าต้องเอาใจมากหน่อยนะครับโอเคเห็นไหมน่ารักมากๆเลยทุกคน เนี่ยเราจะเอาออกมาตากแดดมาโดนลมหน่อยนะครับเพราะว่าพวกนี้ตัวโตแล้วขนจะคุมแล้วนะครับเราก็ จะดูแลเป็นพิเศษจริงๆไซส์นี้เราเลี้ยงยังไงก็ได้ไม่ต้องกกไฟนะครับแต่ถ้าในช่วงฝนตกอากาศชื้นเราสามารถกกไฟได้เหมือนกันนะทุกคนเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเอาไปนอนในตะกร้าตากแดดก่อนนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสนใจสายพันธุ์อะไรก็สามารถสอบถามพี่มาได้นะครับพี่ก็มี รับเลี้ยงพี่ รับเลี้ยงทำไซส์ให้ได้นะครับทุกคนเห็นไหมอันนี้เป็น ringneck green cheek crimson แล้วก็จะเป็น cockatiel sun conure กับ forpus ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับน่ารักมากๆเลยนะในส่วนของคนที่อยากจะเลี้ยงเลี้ยงยากไหมหรืออะไรเราก็ต้องอ่า ศึกษาในอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับลองไป search ดูในการเลี้ยงยังไงเลี้ยงกกไฟไหมไซส์ไหนที่จะต้องกกไฟเขากินอาหารกี่ มิลลิลิตร ก็ลองไปศึกษาดูได้นะครับแต่ทางนี้ก็พี่จะปิดคลิปแล้วพรุ่งนี้เราเจอกันที่ตลาดจตุจักรนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับบ๊ายบายไปแล้วเด้อดูทุกคน โอ้เยอะมากๆเลยนะครับ
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่